สวัสดีครับผม SamanYouTube นะครับผมทุกคน ผมหายไปนานมากเลยครับทุกคน ไม่ได้ลงคลิปมา นานมากเป็นเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมมาอยู่กับผม SamanYouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน นั่นนะ ดูนะตอนนี้ผมอยู่บนตึกนะ แล้วผมจะถ่ายลงไปข้างล่างนะทุกคน ข้างล่างมีงานนะครับ เป็นงา night fair อะไรเป็นงาน night fair ของบางใหญ่อะไรสักอย่างนะทุกคนคือมันเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมฮะหน้าฝนนะ คือช่วงเวลา4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ยฝนก็จะตกลงมาอย่างเมื่อวานก็ตกลงมาอย่างหนักเลยนะทุกคน เมื่อกี้ก็ตกลงมาแล้วนะตกลงมาแล้วตกลงมาผมทำไงรู้ไหมทุกคน มันเปลวอย่างหนึ่งก็คือนะฮะ ผมมีร่มอย่างอันหนึ่งเป็นร่มที่ผมซื้อมาแล้วผมรู้สึกว่าผมไปไหนมาไหนแล้วเนี่ย ผมไม่เคยตกเลยนะผมไม่เคยตกเลยไม่เคยโดนฝนตกใส่เลยเพราะว่าผมพกไปไหนมาไหนเนี่ย แดดออกตลอด และวันนี้ก็เหมือนกันนะ เมื่อสักครู่ฝนตกลงมาใช่ไหมผมเห็นว่าร้านค้าแม่ค้าต่างๆนานาก็คือเริ่ม เก็บของแล้วล่ะฝนก็ตกลงมาแล้วทุกท้องฟ้ายังมืดตอนนี้ก็ท้องฟ้ายังมืดอยู่นะดูเห็นไหมครับทุกคน ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่ ดู ผมทำไงรู้ไหมทุกคนผมเอาร่มมากางเนาะ แต่ร่มของผมนี่มันศักดิ์สิทธิ์มากก็คือผมเอาร่มมากางตรงนี้ครับ เอาร่มมากางมาเอาร่มของผมเห็นไหมผมมีร่มสีส้มอยู่เนี่ยเอาร่มมากางแล้วเสร็จแล้วผมก็ สักพักหนึ่งฝนมันก็หยุดตกเชื่อไหมทุกคนหยุดตกจริงๆนะผมหยุดตกจริงๆผมไม่ตกอีกเลยเนี่ยตอนนี้ผมไม่ตกเลยนะ เดี๋ยวกล้องผมดับ ผมไม่ตกอีกเลยครับผมนี่ซื้อมา มันเป็นร่มที่ผมซื้อมา ราคา100 กว่าบาทนะตอนนี้ผมซื้อมาก็คือผม ถือไปแล้วก็ถือมาถือไปแล้วก็ถือมาพกไปพกมาพกแบบพกไปพกมาไม่เคยได้ใช้งาน หรือบางทีผมอยู่ในห้างใช่ไหมฝนตก ผมก็เดินออกมาแล้วกางร่ม เป็นไงฮะ หยุดตก ค่อยๆเบาลงค่อยๆเบาลงฝนก็หยุดตกทันทีนะ <laughs> ดูแล้วผมก็เลย มันแปลกดีผมว่านี่ดูสิท้องฟ้ามันยังมืดอยู่ ยังครึ้มอยู่เลยครับพร้อมที่จะตกลงมาทุกเมื่อนะครับทุกคน อันนี้คือเป็นความ บังเอิญหรือความเชื่อของผมก็ผมไม่แน่ใจนะฮะ พอผมกางร่มแล้วผมก็หยุดค่อยๆหยุดตกลงไปมันไม่ได้หยุดทันทีนะมันจะค่อยๆเบาลงเบาลงแล้วก็มันก็หยุดไปโดยนะฮะอยู่ไปโดยเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้คงไม่มีแล้วอ่ะตอนนี้มันก็มีคงเรื่องมาเดินตลาดแล้วนะ สงสารครับสงสารพ่อค้าแม่ค้าสงสารผมมาทำมาหากินนะฮะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยนะ นอกจากจะขายของไม่ดีแล้วคือมาเจอฝนตกนะเมื่อวานคือน้ำท่วมเลยแถวนี้น้ำท่วมเลยนะ ตรงนี้น้ำมันจะท่วมเลยทีนี้ทำ ตรงนู้นก็จะเป็นตลาดบางใหญ่ใช่ไหมแล้วตรงนี้คือทำเข้าตรงนี้คือน้ำท่วมน้ำหมดเลยน้ำเต็มเลยครับน้ำไหลมามีปล่องโฟมมีอะไรเต็มเลย นะแล้วตรงนั้นก็คือมีแต่น้ำอ่ะ ผมคิดว่าวันนี้พ่อค้าแม่ค้าจะไม่มีแล้วคือเขายังอยู่นะ คือ นะ ถึงจะขายของไม่ดีอย่างน้อยก็ไม่มีฝนตกก็ยังมีคนมาเดินใช่ไหมฮะอันนี้คือ เมื่อวานนี้คือไม่ได้ขายเลยเขาหนีกันหมดเลยน้ำท่วม ก็ต้องบอกว่าร่มผมเล่ร่มผมคันนี้คือเรียกว่าคันใช่ไหมร่มคันนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงฮะขลังมากผมไปซื้อมาเลยวันที่ฝนจะตกนั่นแหละ ผมก็เลยกลัวว่าฝนจะตกผมก็เลยไปซื้อมานะฮะซื้อพกติดตัวไว้ตั้งแต่ซื้อพกติดตัวมาคือเดือนกว่าแล้วนะฮะเดือนกว่าแล้วตอนเดือนมิถุนากรกฎาตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎานะ ตอนนี้ก็คือสี่หา มิถุนากรกฎาสี่หาเข้าสี่หาแล้ว ผมคือไม่เคยได้ใช้ผมใช้ไม่กี่ครั้งนี้ทุกครั้งที่ผมใช้ก็ผมจะอยู่ตัวทันทีนะใครสนใจร่มศักดิ์สิทธิ์คันนี้นะฮะ ผมปล่อยนะครับ ติดต่อของผมมาได้เลยครับขายไม่แพงครับผมนะฮะโอเคสวัสดีครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องผมด้วยนะครับผม บรรยากาศงานในบรรยายครับทุกคน ผมไม่ได้ลงไปเดินนะผมลงขี้เกียจลงไปเดินทัน มันก็วันนี้ของก็มีไม่ได้เยอะมากฮะมีเล็กๆน้อยๆนะฮะร้านค้าก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าฝั่งน้องเยอะๆฮะ